เคยสังเกตไหมเวลาที่เราไปนอนตามโรงแรมดีๆอ่ะเฮ้ยทำไมมันนอนหลับสบายจังเลย ก็ต้องบอกอีกนะครับ พวกโรงแรมดีๆ โรงแรม ห้า ดาวเนี่ย โดยเฉพาะที่มี chain โรงแรมดีๆนะ เขาให้ความสำคัญกับการนอนมาก ๆ เลยครับ ผ้าม่านเนี่ยจะต้อง overlap กันอย่างน้อยเนี่ยสามสิบเซน ผ้าเนี่ยจะต้องเอามาเช็คเอามาทดสอบนะฮะ เอามือถือส่องเนี่ยแบบจะต้องห้ามผ่านเลยแสงห้ามผ่านเลยนะฮะความโปร่งแสงเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นแสงเนี่ยจะต้องปิดทึบสนิทเลย ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากจะทำให้บ้านคุณเนี่ยเป็นสถานที่ที่แบบเหมาะกับการนอนหลับแบบ deep sleep ได้เหมือนโรงแรมเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะมีเทคนิคการออกแบบเริ่มต้นอย่างนี้นะ ผนังคุณต้องเก็บเสียงนะอาจจะใช้เป็น double volume นะครับเอ้ยอาจจะใช้เป็น double wall นะฮะมี สอง ชั้น แล้วก็ใส่ฉนวนเนี่ยเข้าไปตรงกลางสุฉนวนเนี่ยอาจจะเป็นโฟม อาจจะเป็น rock wool rock wool คือพวกฉนวนใยแก้วนะครับ ลดเสียงที่มันจะทะลุผ่านจากภายนอกเข้ามานะฮะหรือถ้ามันเป็นผนังปูนอยู่แล้ว คุณก็บุผ้าบุเข้าไปด้านในนะครับ มันก็ทำให้เสียงเนี่ยไม่เล็ดลอดเข้ามา อันที่ สอง เลยก็คือหน้าต่างประตูจะต้องเลือกที่มัน soundproof window and door นะครับ คือต้องบอกว่าคำว่า soundproof เนี่ยคือ มันจะมีอันดับแรกก่อนมันจะมีอลูมิเนียมก่อน ตัวโปรไฟล์ที่ต้องใช้คุณก็ต้องใช้ตัวที่มันมี gap น้อยที่สุด gap ก็คือช่องว่างของอากาศ อันที่ สอง กระจกเนี่ยถ้าเป็นไม่ได้นะ มันจะมีกระจกที่เป็นกระจก insulation กับ laminate glass คือถ้าคุณอยากจะ protect เรื่องเสียงจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ผมมองว่า laminate หรือช่วยติดฟิล์มก็อีกชั้นหนึ่งก็ได้นะอันที่ สาม ก็คือพวกวัสดุที่มันซับเสียงภายในห้องนอน อย่างเช่น พรมผ้าบุผ้าม่านเลือกหนาๆเลยนะฮะผ้าบุผ้าม่านเนี่ยพรมเนี่ยเลือกที่มันมีหนาพอมันมีความหนานิดนึงอ่ะเสียงที่มันเล็ดลอดเข้ามาแล้วที่เราพยายาม protect แล้วเนี่ยเรียกง่ายๆว่ามันก็จะช่วยทำให้เงียบลงมาอีกนะฮะเรื่อง layout นะฮะการจัดวางพื้นที่นะฮะคุณเลี่ยงได้เลี่ยงไอ้พื้นที่ที่มันอยู่แหล่งติดแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะทำยังไงให้ให้ให้มันไกลจากแหล่งกำเนิดเสียงหรือมีตัวบล็อกนะฮะไม่ได้โดนแหล่งกำเนิดเสียงโดยตรงนะครับ ก็จะบอกอย่างนี้นะครับ การที่คุณออกแบบได้แบบนี้นะทำให้ห้องนอนเงียบเนี่ยมันเป็น psychology sound design เพิ่ม white noise นะครับอาจจะเป็นเสียงน้ำตกเล็กๆ เสียงแบบธรรมชาตินะเสียงแบบเคยนอนแล้วเปิดแบบ relax mode ที่มันเป็นเสียงธรรมชาติเปิดในเอ่อ Spotify หรือจะเป็นเอ่อ YouTube ก็ได้นะครับทำให้เราจะผ่อนคลายเห็นไหมฮะ แล้วก็ใช้ความเตียงใช้ความถี่ที่ต่ำๆนิดนึง มันจะทำให้เราร่างกายเราเนี่ยหลอกร่างกายนิดนึงให้อยู่เข้าสู่โหมดของการพักผ่อน ก็ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเกิดคุณเข้าไปอยู่ในห้องที่แบบมีหน้าต่างสองชั้น มีผ้าม่านบุซะจนแบบหนามืดสนิทเลยนะ แล้วคุณเข้าไปแล้วคุณได้ยินเสียงหายใจของตัวเอง ผมรับประกันยังไงก็ deep sleep แน่นอน ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ